นะครับ ก็วันนี้นะครับ แล้วก็มาดึกกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนทำดาบยักษ์ และหมัดที่ต่อยไกลนะครับ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ต้องมีผลพระ และตื่น skill หนึ่ง สองก็คือต้องห้าม ping นะครับ ping ต้องห้ามเกิน150นะครับถ้าเกินแล้วมันจะทำไม่ได้ อย่างที่สามก็ต้องมีหมัดหรือดาบ สองอย่างนี้ โอเคนะครับ อย่างแรกเราต้องแปลงร่างครับ แล้วก็ กดปิดร่างพร้อม กดไปที่ดาบนะครับ แล้วดาบเราก็จะใหญ่อย่างนี้นี่เอง ซึ่งมันก็จะฟันไกลอยู่เหมือนอยู่ในร่างพระนะ เนี่ยฟันไกลมาก อันนี้ผมไม่ได้อัพดาบนะ <laughs> คือ ฟันไกลฟันไกล คือแบบเอาไว้ใช้ฟาร์มได้ดีเลย แบบมันจะเดินเร็วด้วยนะ ดูดิ คือแบบ มันฟันไกลนะ แต่ ก็เสียคือเราจะไม่อึด ถ้าร่างพระมันจะอึด มา อย่างที่สองก็คือหมัดนะ หมัด ตามจริงนะ หมัดเราจะ ไม่สามารถต่อยไกลได้ฮะ เราจะต้องอยู่ใกล้ๆถึงจะต่อยได้ แต่เรามีวิธีไว้ทุกคน มันทำได้ แล้วมันได้ผล ก็คือ แปลงร่างพระเหมือนกันแหละ ทำเหมือนดาบเลย ทำเหมือนบั๊กดาบเลย ก็คือ ปิดร่างแล้วก็กดที่หมัด แล้วดูที่สิ่งที่เกิดขึ้น ต่อยไกลทุกคน เป็นไง มันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้ง่าย ก็แค่มันต้องอยู่ที่เน็ตของเราว่ามันจะ ปิงหรือเปล่า ถ้าปิงก็ทำไม่ได้ โอเคนะ ประมาณนี้นะ ที่ผม คร่าวๆนะ ที่ก็จะมาสอนแค่นี้แหละ ก็คลิปหน้าใครอยากทำอะไรเม้นได้ครับ โอเค บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ